สาขาวิชาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง
MCTRMUTP, The Faculty of Mass Communication Technology.
มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตด้านงานสื่อสารมวลชนที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และความสามารถในการผลิตรายการวิทยุและรายการโทรทัศน์ ที่สอดคล้องกับกระแสสังคม
ด้วยปีกแห่งฝันจะเป็นพลังเคลื่อนไหว เชื่อมความเข้าใจให้โลกและผู้คน จะบินให้สูงไม่หวั่นกับแดดลมฝน พวกเราคือสื่อสารมวลชน ราชมงคลพระนคร